สวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตมารีวิวรถเข้าใหม่สวยๆสักคันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะพามาชมนะครับเป็น รถไซส์เล็กนะครับแต่ว่าเป็นสเปคแบบครอบครัวเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น TOYOTA AVANZA นะครับตัว หนึ่งจุดห้า ตัว E นะครับคันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับสังเกตนะครับเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับจากไฟหน้าจากอะไรนะครับดูสวยงามนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับรอบคันกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับลูกค้าท่านใดหาอยู่นะครับลองดูกันเลยนะครับคันนี้นานๆเข้ามาทีสภาพสวยๆเนี่ยเราเอาเข้ามาขายกันนะครับ เราจะไฟหน้าก่อนเลยนะครับ ตัวไฟหน้านะครับสังเกตนะครับตัวทรงนะครับตัวทรงนี้จะเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับตัวไฟจะเป็นแบบนี้เลยนะครับมีเว้านิดนึงนะครับไฟโตสวยงามนะครับกระจังหน้าก็จะมีตัวโครเมียมนะครับเพิ่มความหรูหราเงางามนะครับให้กับตัวถังนะครับ ก็คือดูแล้วมันจะแบบมีจุดเด่นตรง ตัวโลโก้โตโยต้านะครับแล้วมีตัวโครเมียมนะครับตัดอยู่ก็ทำให้สวยขึ้นนะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นแม็กเดิมๆเลยนะครับจากโรงงานนะครับขอบสิบห้านิ้วนะครับ ภาพภายนอกก็อย่างที่เห็นกันเลยนะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยทางเรามีการตรวจสอบมาหมดแล้วนะครับทั้งทางด้านเลขไมล์นะครับแล้วก็ตัวสภาพตัวถังนะครับถึงบอกว่าดูแล้วเนี่ยเป็นรถที่มีสภาพดีนะครับเราก็เอาเข้ามาขายนะครับ กับตัวไฟท้ายนะครับดูสภาพไฟนะครับ ไฟท้ายเป็น Minor Change แล้วนะครับสภาพไฟก็ยัง สวยๆกันเลยนะครับ อ่ามีโลโก้ หนึ่งจุด ห้า อี นะครับโลโก้ Avanza นะครับมีครบหมดนะครับตัวนี้ ภาพตัวไฟทั้งสองฝั่งนะครับทั้งหน้าและหลังนะครับสภาพก็อย่างที่เห็นกันเลยนะครับ สีแล้วก็เงางามนะครับนี่ก็เป็นสีบรอนซ์ ดูสภาพภายนอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราพามาชมสภาพภายในกันบ้างนะครับสำหรับสภาพภายในนะครับ หัวเบาะนะครับเป็นเบาะ ผ้านะครับตัวนี้ก็จะตัดตรงกลางนะครับเป็นตัวผ้านิ่มนะครับ ภาพตัวภายในคอนโซลนะครับ ตัวมือจับนะครับก็จะเป็นตัวลายไม้นะครับสวยงามนะครับตัวนี้ ถึงดูเป็นรถไซส์เล็กแต่วัสดุเนี่ยผมจัดว่าทำมาดูสวยงาม สำหรับเบาะแถวกลางนะครับตัวเบาะแถวกลางนะครับสภาพก็ สวยๆกันอยู่เลยนะครับ แถวคันนี้นะครับมีแอร์แถวกลางนะครับ ก็สามารถเป่าได้นะครับมีสามช่องเลยนะครับระบาย ระบายอากาศได้ดีนะครับมีตัวปรับแอร์นะครับถึงสามระดับด้วยกันนะครับอยู่สามารถปรับได้ ส่วนตัว Avanza ตัวนี้นะครับ จะมีแถวเบาะนั่งแถวที่สามนะครับก็เป็นเบาะที่ กว้างหลังสูงอยู่นะครับนั่งได้จริงนะครับตัวนี้ ที่วางขานะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับ สภาพก็สวยๆที่เห็นกันเลยนะครับ ตัวเบาะนะครับมีที่วางของนะครับ ตัวเบาะเป็นสามแถวนะครับ ถึงจะเป็นรถขนาดไซส์เล็กนะครับ เครื่องยนต์ พันห้าร้อย เนี่ย แต่ก็มีที่นั่งกันนั่งกันไปได้สบายๆเลยนะครับหกคนสบายๆเลย มีแอร์นะครับ กระจายความเย็นนะครับ คือแอร์เท่ากับแถวกลางกับแถวหน้าเนี่ยถึงบอกว่าแถวด้านหลังเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ว่าความเย็นจะมาไม่ถึงนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เลขไมล์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเท่านั้นเองนะครับ จัดว่าไม่สูงเลยนะครับ ตัวเรือนไมล์นะครับ เป็นสีออกสีแดงนะครับ ดูสวยงามนะครับ ตัวนี้ วงพวงมาลัยนะครับ ก็จะมีตัวลายไม้นะครับ เหมือนขอบประตูนะครับ มีลายไม้นะครับ พวงมาลัยก็สภาพยังดีอยู่เลยนะครับสำหรับเลขไมล์นะครับ ลูกค้าสบายใจได้นะครับ คันนี้ของเรามีการตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่า เลขไมล์แท้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าออกไปใช้งานเนี่ยสบายใจได้เลยนะครับ มาดูถึงวิทยุกันบ้างนะครับ ส่วนโซนวิทยุนะครับ ตัว ด้านข้างก็จะเป็นตัวลายไม้สวยงามนะครับ วิทยุนะครับ ก็คือจะมีวิทยุติดรถมาเลยของอันพายนะครับ ตัวนี้ เปิดใช้งานง่ายนะครับ ตัวแอร์ก็ ใหญ่สวยงามนะครับ หมุนบิดได้ง่ายเลย ปรับอุณหภูมินะครับ
วิทยุเสียงจากทหารเรือ วิทยุเพื่อความตระหนักรู้ข้อมูลข่าวสารความมั่นคงของชาติ
ดูวิสัยทัศน์ตอนหน้าไปแล้วนะครับ เราก็มานั่งดูอยู่แถวกลางกันบ้างนะครับ ตัวเบาะเนี่ยสามารถเอนได้นะครับ ก็คือนั่งได้สบายนะครับ แถวหลังเนี่ย ตัวแอร์นะครับ ก็เปิดได้ง่ายๆนะครับ ลมเย็นแน่นอนนะครับ ผมจัดว่าเป็นรถ ใช้งานครอบครัวดีคันหนึ่งเลยนะครับ ก็คือหนึ่งเลยนะ ได้เรื่องประหยัดน้ำมันนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยก็อย่างที่บอกเป็นเครื่องพันห้านะครับ เหมือนพวก Vios พวกอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือถามว่าลูกค้าเนี่ยหารถที่ ใช้ในครอบครัวนะครับ มีครอบครัวนั่งไปไหนไปด้วยกันเยอะๆ หรือใช้ขนของอะไรผมว่า Avanza เนี่ยเป็นคันหนึ่งเลยนะครับ ที่ตอบโจทย์นะครับ ซึ่งหนึ่งเรื่องประหยัด ตัวน้ำมันนะครับ แล้วก็เรื่องการจุกจิกเนี่ย ถึงบอกบอกว่าตัวจุกจิกเนี่ยของ Toyota เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าโอเค เป็นรถที่ใช้งานได้ดี ไม่ค่อยจุกจิกนะครับ ซ่อมง่ายนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดหาอยู่นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับนานๆเข้ามาทีไม่ค่อยมีนะครับ ตัวนี้ TOYOTA AVANZA นะครับ ตัว หนึ่งจุด ห้า อี คันนี้ปี สองพันสิบห้า นะครับ ราคานะครับ สุดพิเศษเลยนะครับ เพียง สาม แสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ผมบอกกันเลยถูกมากนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดเนี่ยหาอยู่นะครับ บอกเลยครับคันนี้แนะนำนะครับ เลขไมล์เนี่ยแสนต้นๆนะครับ สบายใจได้นะครับ ของเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานนะครับ ตัวรถเนี่ยมีการตรวจสอบมาแล้วนะครับ สภาพตัวรถเลขไมล์นะครับ มีการตรวจสอบชัดเจนนะครับ เลขไมล์แท้แน่นอนนะครับ ของเรามีการันตีนะครับ การันตีเลขไมล์นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรนะครับที่ขึ้นไว้ตรงหัวข้อแล้วนะครับ ยังไงรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดตรงกระดิ่งสั่นๆนะครับ ถึงเวลามีรถเข้ามาใหม่ผมรีวิวเข้าไปนะครับ จะไปแจ้งเตือนที่ลูกค้าทันทีเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ